วันนี้มารวมกันทำบุญ เตรียมงานกฐิน มาจากทุกทิศทุกทาง มารวมใจสร้างความดีขึ้นมา ที่จะรวมใจได้ใจของเราต้องตั้งมั่นก่อน พยายามอยู่กับลมหายใจเข้าออกลมเข้าก็ให้สบายออกก็ให้สบาย ไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไปให้มันพอดีทุกอย่าง เมื่อได้ลมที่สบายแล้วก็เอาเป็นฐานของเราที่ตั้งของเรา พยายามรักษาไว้ ถ้ารักษาลมได้เรียกว่ารักษาอารมณ์ด้วย อารมณ์ของเรามันอย่ามันเกี่ยวข้องกับ คำพูดของคนอื่นเขาบางทีก็เข้าหูบางทีไม่เข้าหู แต่จะเข้าไม่เข้ามันเรื่องคำพูดเขาไม่ใช่เรื่องของเราถ้าเราดึงเข้ามานั่นจะมีปัญหา เสียงคนพูดเขามันผ่านไปผ่านไปเราพยายามดึงเข้าหูบางทีถ้ามันเข้าง่ายเราก็สบายใจถ้ามันขวางหู เราก็หงุดหงิดขึ้นมา เราจะไปโทษใครเราเองเป็นคนดึงเข้ามา แล้วก็พยายามรักษาอารมณ์ของเราไว้ตรงนี้อยู่ในปัจจุบัน อยู่กับลมที่สบายทั่วตัว จากนั้นเราก็มีกำลัง เหมือนอย่างสมัยที่สร้างเจดีย์ที่วัดธรรมสถิตถ้าอยู่กับคำภาวนา ก็มีแรงที่จะทำได้ตลอดรุ่ง ถ้าไม่ได้อยู่กับคำภาวนาก็ชั่วโมงสองชั่วโมงก็เหนื่อยแล้ว ไม่ไหวแล้ว นี่แสดงให้เห็น ว่าสมาธิของเราถ้าตั้งมั่นดีเราก็มีกำลังใจ ต่อสู้กับเหตุการณ์ทั้งหลายได้ เพราะฉะนั้นพยายามรักษาอารมณ์ของเราไว้ บุญบารมีของเราจะได้ครบ ทั้งภายในภายนอก สำคัญอยู่ภายใน คือกำลังกายภายนอกนั้นมันก็ขึ้นขึ้นลงอยู่กับวัยบ้างขึ้นอยู่กับ อะไรหลายอย่างแต่กำลังใจของเราไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ภายนอก เราก็ผลิตขึ้นมาของเราอยู่ภายใน ผลิตพอของเราก็แจกจ่ายให้เขาด้วยเป็นกำลังใจให้หมู่ทั้งทั้งหมู่ทั้งคณะ เพราะฉะนั้นรักษาอารมณ์ของเราไว้มันเรียกว่ารักษาบุญครอบไปหมดเลย อย่าไปทิ้ง